เติมไปสองหกสิบ
มองด้วยความสมเพช
โม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใคร
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้เสียหายนะคะ วันนี้ก็จะมายื่นเรื่องค่ะ เราถูกหลอกอะค่ะ ให้ไป ทำงานสวนสตรอเบอรี่ที่ต่างประเทศอะค่ะ ที่ประเทศสวีเดนนะคะ ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่ามีผู้เสียหายราวๆ 40-50 คนที่
40-50 คนค่ะ
รวบรวมไว้แล้ว เพียงแต่ว่าโอเคมันกระจายอยู่ทั่วประเทศซึ่งจริงๆต้องฝากท่านรองเลยเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยคือยังมีการเปิด TikTok ยังมีการดำเนินกิจการ ผมเรียกว่ากิจการแล้วกันยังมีการทำแบบนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือไม่สลดนะครับอาจจะต้องฝากท่านพี่ๆตำรวจด้วยลองเล่าเหตุการณ์ก็ได้ครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะดิฉันแล้วก็รวมกับผู้เสียหายท่านอื่นนะคะ ก็เจอ official อันนี้ค่ะ เป็นไลน์ TikTok นะคะชื่อว่าเพจ Strawberry Inter ค่ะ เพจเนี้ยค่ะจะชักชวนให้ไปทำงานที่ต่างประเทศประเทศสวีเดนนะคะ โดย มีการยื่นข้อเสนอว่า ให้ผ่อนจ่าย กับ tax ของมิจฉาชีพอะค่ะ เริ่มต้นด้วยการวางมัดจำ แต่ละคนเนี่ยจะวางมัดจำไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เป็นการคุยส่วนตัวระหว่างมิจฉาชีพกับทางผู้เสียหายท่านอื่น โดยส่วนตัวของดิฉันเองถูกหลอกวางมัดจำเป็นเงิน 35,000 บาท แล้วก็ถ้าเรื่องเอกสารผ่านไปถึงประเทศสวีเดน จะถูก หัก contact จนครบ 120,000 บาทค่ะ เหมือนทำงานแล้วก็จ่ายเงินระหว่างเดือนนะคะจนครบ
แล้วก็ปัจจุบันเท่าที่เราสืบหาข้อมูลเห็นว่าบัญชีม้ามีอยู่ประมาณ 2-3 บัญชี บัญชีหลักเนี่ยมีการรับเงินไปแล้วนะครับ เงินไหลเวียนอยู่ประมาณ 8-9 ล้านโดยประมาณนะครับ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียหายเกินกว่า 40-50 คนอยู่แล้ว เพราะว่าเฉลี่ยแล้วมันตกอยู่ที่ 35,000 บาท เพราะฉะนั้นคือก็อาจจะต้องรบกวนว่าใครที่มีพฤติกรรมถูกหลอกแบบนี้นะฮะอาจจะต้อง มายื่นหลักฐานเพิ่มเติมที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าไม่ใช่ 40-50 คนแน่นอน อาจจะต้องมีเยอะกว่านี้
เขาหลอกเราในลักษณะไหนคะเขาบอกเราว่าอะไร
เชิญ เชิญชวนไปทำงานค่ะ ว่า ไปที่สวนสตรอเบอรี่อะค่ะทางของทางเหนือของสวีเดน ว่าสวนเนี้ยรับแรงงานชาวไทยทำงานนะคะแล้วก็ให้ค่าตอบแทนในราคาดีมีที่พักให้ มีอาหารให้ ค่ะ
แล้วก็มี
ราคาดีนี่ราคาเท่าไหร่หมายถึงว่ามันต้องหักต่อเดือนที่บอกว่า120,000แปลว่ารายได้มันต้องที่เขาโฆษณามันต้องเยอะ
เงินเดือน
70-80,000 บาทค่ะต่อเดือนใช่
ต่อเดือนและเขาจะหักต่อ เดือนเท่าไหร่คะ
แล้วแต่เราค่ะแล้วแต่เราไปตกลงปลายทางกับเขาว่าเราจะหักเท่าไหร่อย่างเช่นยกตัวอย่างของพี่120,000 บาทพี่จ่ายไปแล้ว35,000มันก็เหลือไม่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่าเราจะปิดจบภายใน3 เดือนไหม อันนี้เป็นการตกลงปลายทางแล้วก็จะมีผู้เสียหายท่านอื่นๆที่ถึงขั้นถูกหลอกให้ไปทาง สถานทูตหรือตมของสวีเดนเองถูกหลอกลอยแพตรงสุขุมวิทอะค่ะให้ไปรอตรงนั้นเลยบางคนก็ขึ้นรถทัวร์จากอีสานไปเช่าโรงแรมนอนหนึ่งคืนเพื่อวันรุ่งขึ้นจะได้ไปยื่นสแกนนิ้วกับทางตมอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีการ ยื่นก็คือถูกลอยแพตรงนั้นเลยหลายท่านพอสมควรค่ะ
แล้วอะไรทำให้เราเชื่อคะว่าเราจะได้ไปจริงๆเนี้ยค่ะเพราะมันก็มีเคสในลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้ง
อ๋อมันมีทั้งอีเมลแล้วก็ใบสมัครงานของสวนเลยอะค่ะ
คือมันเป็นอย่างนี้ครับ มิจฉาชีพรายเนี้ย ไปสมัครเองกับสวนเลย แล้วก็เอาอีเมลของสวน เอกสารทั้งหมดของสวนอะมาเปลี่ยนหัวเอา เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนทุกอย่างคือแบบเนียนมาก
ใช่
แล้วก็มีการบอกว่ารับรอง
ครับก็ รับรองมี
ใช่
หนึ่งคนสวีเดนเดี๋ยวรับรองให้สี่คนแต่ว่า
คน
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วชื่อทั้งหมดเนี่ยเป็นชื่อเดียวเลยแล้วก็แบบไล่แจกให้ผู้เสียหายทั้งหมด
ใช่ เพราะว่าผู้เสียหายแต่ละคนไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างอยู่แต่ละจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาเจออีกทีนึงก็คือเราทราบว่ามันเป็นใบสมัครงานแบบนี้ แล้วก็มีการรองรับ เอกสารการวางมัดจำนะคะแล้วก็มันมีแม้กระทั่งอีเมลตอบกลับ ว่าใครจ่ายเงินแล้วได้รับอีเมลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางให้สถานที่จริงของสวนมาด้วยซึ่งเราก็เข้าไปตรวจสอบมันมีสวนนี้จริงรับแรงงานจริงแต่เป็นแรงงานที่มาจากกรมแรงงานของไทยอะค่ะไม่ใช่แบบ contact จากเขาอะค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนนายหน้าที่เป็นคนหาไป
ใช่ใช่ค่ะเป็นนายหน้าค่ะ
แล้วเราเคยได้เจอตัวจริงเขาไหมคะหรือว่าคุยกันแค่ผ่านไลน์
คุยแค่ผ่านไลน์ค่ะ
เคยโทรไปแล้วเขารับสายค่ะเป็นเสียงผู้หญิง
อ่า
เหมือนเคยโทรไปเช็คแล้วเขารับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่สะดวกวิดีโอคอลแต่ว่ามีการโทรคุยผ่านทางไลน์เท่านั้นเองค่ะ
แล้วพอจะรู้ที่ตั้งบริษัทเขาไหมคะว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน เขาได้บอกไหม
เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่ที่สวีเดนเป็นนายหน้าหาให้อีกทีหนึ่งค่ะ หาให้กับทางสวนแล้วก็จะมีทางคนที่รับทำเอกสารเป็น เอกสารวีซ่าให้อยู่ที่ไทย ค่ะ
โอนเงินบัญชีใคร โอนเงินบัญชีค่าใช้จ่ายให้กับใคร คนเดียวคนเดียวกันหมดหรือเปล่า
บัญชี ไม่ไม่ค่ะไม่
เป็นบัญชีของใครอ่ะของบริษัทหรืออะไร
เป็นบัญชีบุคคลค่ะ
บุคคล
ไม่แล้วตอน
และที่มาผู้เสียหายเนี่ยสี่คนเนี่ยเป็นบัญชีเดียวกันไหม
ที่มาวันนี้อ่ะ
ชื่อบัญชีที่โอนไป
ที่ชื่อบัญชีสมพรค่ะ
เหมือนกันหมดไหม
เหมือนกันครับ
แล้วก็มี
ไม่แล้วตอนนั้นเราไม่เอะใจเหรอคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นบัญชีในนามของบริษัทเนี้ยค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นนายหน้าแล้วคุณคนนี้เป็นคนทำเอกสารเขาจะต้องกินส่วนแบ่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ่าแล้ว
แล้วก็บัญชีนี้เราเคยบุกไปด้วย บุกไปเหมือนแบบ
บุกไปพบที่ไหน
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์ค่ะ
เจอตัวไหม
แล้วก็เจอครับเจอเจ้าของบัญชี
เจอค่ะเจอ
เขาว่าไง
เล่าเลยฮะเล่าเลย
อ่า เล่าได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมเล่าให้
อ่า
เราได้เราได้
ก็เป็นบัญชีของคุณยายคนหนึ่งแล้วกันครับซึ่งสุดท้ายแล้วพอไปเห็นเนี่ยก็ไม่ได้มี เรียกว่าอ่านหนังสือไม่ได้แล้วกันครับพอทราบข่าวปุ๊บก็เป็นลมไปเลยแต่ว่ามีข้อสงสัยนิดนึงคือตัวของลูกสาวเนี่ยมีพฤติกรรมค่อนข้างที่จะ อาจจะนะครับเรียกว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องหรือเปล่าในการเอาบัญชีของคุณแม่ตัวเองเนี่ยไปขายอันนี้ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าพอเราระบุไปตัวของลูกเนี่ยไม่ยอมมาเจอพวกเรา
รู้เห็นด้วย
ทีนี้ก็เลยแบบอาจคิดว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้หรือเปล่าอาจจะต้องดูกันแต่ว่าตัวของลูกสาวก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการสู้แน่นอนกับเรื่องนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแน่นอน
เหตุเกิดเมื่อไหร่เดือนไหนปีไหน
เดือนกันยา
กันยาปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเริ่ม
เริ่มเดินบัญชีกันยา
เดินบัญชีเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาค่ะแต่ว่าพวกเรามาเอะใจตรง พฤศจิกา ใช่เพราะว่ามันจะมีหลายๆท่านที่ไปที่ถูกนัดไปที่ตม.เพื่อไปทำเอกสารแล้วไม่เจอตัวผู้นัด ให้เหตุผลว่าวนรถอยู่ เขาก็รอจนทั้งวันนะคะจนไม่เจอเขาก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเขาถูกหลอกเขาก็เลยกลับมาเพจในโพสต์ใน TikTok ค่ะว่าไปแล้วไม่เจอนู่นนั่นแล้วก็พวกเราค่ะที่ติดตาม TikTok อยู่ก็เลยเอะใจแล้วก็เริ่มเลยทักกันแล้วก็รวมกลุ่มกันก็เลยรู้ว่าถูกหลอกค่ะ
มีใครไปสวีเดนได้ไหมมี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะใกล้สุดก็แค่ถูกหลอกไปที่ตม.นั่น
ต้นทุน
35,000ขึ้นไปครับ
35,000ถึงเท่าไหร่สูงสุด
เจ็ด จะมีบางคนก็ไปคู่อะไรเงี้ยก็คูณสองไป70,000ค่ะ
รวมแล้ว40กว่าคนเนี่ยยอดเท่าไหร่
ตอนนี้ที่ตำรวจแจ้งอะครับคือบัญชีที่ถูกใช้เป็นบัญชีม้าเนี่ยมียอดขึ้นไปถึง9ล้าน
9 ล้าน
ก็แปลว่า ถ้าคนละ 35,000 เนี่ยเกินกว่าที่เรารวบรวมได้แน่นอนตอนนี้
ตำรวจแจ้งเนี่ยคือตำรวจที่ไหนมีการตรวจสอบแล้ว
ตำรวจของสภ.ไหนนะครับคุณมิ้น
ชลบุรีค่ะ
เราไปแจ้งความท้องที่
มีพี่คนนึงค่ะไปแจ้งความที่ชลบุรีค่ะเพราะเขาทำงานอยู่ที่ชลบุรี
อ่าฮะ
ทางตำรวจก็ให้ประมาณคร่าวๆนี้ค่ะแล้วก็
บอกว่า
ตัวเราเองเนี่ยติดตาม กับบัญชีม้าด้วยอะค่ะแถวคนแถวนั้นมันก็มีพี่คนนึงให้ข้อมูลมาว่าตัวของบัญชีม้าเองเนี่ยก็ไปถึงธนาคาร ต้นทางที่เขาเปิดแล้วก็ไปขอดู เส้นทางการเงินนะคะตอนนั้นเขาก็พูดประมาณ4-5 ล้าน
ครับ
ค่ะ
อันนั้นในเดือนพฤศจิ
ค่ะใช่
แต่เชื่อว่าหลังจากนั้นก็คงมีการ
แต่ถามว่าตัวเจ้าของบัญชีรู้เรื่องหรือยังเขาทราบค่ะ
เดินเรื่อยๆ
แล้วที่บอกว่ามีบางคนได้เดินทางไปจริงไหม
คนนี้ค่ะคนที่มาเสนอเป็นคนที่เจ้าของมิจฉาชีพนะคะ บอกว่าตัวเขาเนี่ยค่ะอยู่ที่สวีเดน
ตัวเขาอ้างว่าเขาอยู่เขาถ่ายรูปให้ดูหรือยังไง
อันไหนคะ
ส่วนใหญ่จะเป็น TikTok ครับที่เขาจะโพสต์ว่าแบบเอ้ยอยู่ที่นู่นทำงานอยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะจริงก็ได้ในคลิปนั้นแต่ว่าอาจจะเป็นคลิปจากสถานที่จริง
เป็น TikTok ค่ะ
เขาอาจจะไปดูดคลิปมาอีกที
ค่ะ
แต่ว่าบรรดาผู้เสียหายที่บอกว่าได้เดินทางไปตรงนี้ไม่มีใช่ไหม
นึง
ไม่มีค่ะเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถเปิดหน้าได้เพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นผีน้อยที่ส